สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ในวันนี้ผมก็มีลูกโป่งน้ำอยู่เยอะเลย ก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะ ผมก็จะมาทำการ เป่าลูกโป่งน้ำ100 ลูกใน 1 นาทีกันนะครับ แล้วก็ทำการปาลูกโป่งน้ำ100 ลูกใน 1 นาทีกันนะฮะแล้วก็ทำการเหยียบลูกโป่งน้ำ100 ลูกใน 1 นาทีกันนะครับ <laughs> โอเค ดูซิว่าผมจะทำได้ไหมพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับทุกคนไปดูกันเลย โอเคแน่นอนแรกนะครับ ทุกคนผมก็จะทำการแกะลูกโป่งน้ำออกมาจากถุงกันก่อนเลยนะฮะซึ่ง 1 ถุงก็มีอยู่ 37 ลูกนะครับและแน่นอนครับ เราต้องใช้จำนวน 3 ถุงนะฮะในการทำลูกโป่งน้ำ100 ลูกครับทำการต่อนี้ให้เสร็จเลยนะโอเคต่อเข้าด้วยกันเลย ประมาณนี้ โอเคครับมาเดี๋ยวเราทำการเป่าลูกโป่ง100 ลูกนะฮะลงในอ่างนี้กันนะครับโอเค ผมจะเริ่มจับเวลานะจัดไปครับโอเคใน1 นาทีจัดไป เอาละโอเค ก็รู้สึกว่าจะได้แท่งละ1 นาทีนะครับผมทุกคนครับ ซึ่งก็ไม่สามารถทำลูกโป่งน้ำ100 ลูกได้ภายใน 1 นาทีนะ แต่ว่าเราสามารถทำได้ภายใน 3 นาทีครับ โอเคลำดับถัดไปนะครับ ทุกคนเราจะทำการเหยียบลูกโป่งน้ำ100 ลูกภายใน 1 นาทีนะฮะดูที่จะทำได้ไหมนะครับ จัดไปการเทออกจากไอ้กระมังก่อนนะครับ เพื่อที่จะเหยียบได้เต็มที่นะครับผมจัดไป เทออกมาเลยนี่โอ้โหกลิ้งไปทั่วเลยโอเค ลูกโป่งน้ำ100 ลูก vs เกิบเต้ไปดูกันเลยเฮ้ยไม่เริ่มเลยลุยเลยเว้ยนี่นี่นี่ โอ้ โหมันกระจายไปทั่วเลยทุกคน โอเคเราถัดไปนะครับทุกคนลูกโป่ง100 ลูก vs รถเต้โอเคจัดไป เนี่ยครับก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเต็มกระมังเลยนะครับโอเคครับมาทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะลูกโป่ง100 ลูกนะฮะในนี้เดี๋ยวผมกดจับเวลาแป๊บ โอเคจับเวลาเริ่มกันเลย โอ้ยปาไม่ถึงโอ้ย โอ้โหเต็มหน้ารถเต็มหน้ารถ เอาละก็เท่าที่เช็คดูแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเสียหายกับตัวรถนะครับ <laughs> ก็มันก็เป็นลูกโป่งแล้วเนาะก็ไม่ได้อันตรายอะไรโอเคครับทุกคนก็ลองจับเวลาในโทรศัพท์ดูแล้วนะฮะก็มันเกิน1 นาทีนะครับก็แสดงว่า <laughs> มันทำไม่ได้นะฮะคือมันเหนื่อยมากๆนะครับเวลาปาไปนี่แล้วก็แบบเวลาจับ2มือแล้วปามันก็จะไม่แม่นด้วยนะครับทุกคนต้องปาแบบมือเดียวนะมันถึงแม่นถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับเด้อก็โอ้ทุกคนไม่ไหวแล้วครับขาอ่อนแล้วเหนื่อย